สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพชรนักสู้เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Pig นะครับอ่าเป็นเกม ฆาตกรหมูนะครับบอกเลยว่าน่ากลัวมากๆนะครับ มี เอฟ ซี อยากให้ผมเล่นเกมนี้นะครับ ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ผมอยากเล่นเป็นอ่า อยากเล่นเป็นบอสนะ ดูว่าผมจะได้หรือเปล่านะครับ มีบอส มีผู้เล่นแล้วก็ มีทั้งผู้เล่นและทั้งบอสนะครับ แล้วก็มีคนทรยศนะครับ แต่ว่าน่าจะไปทางนั้นมากกว่านะ ผมอยากเป็นบอสมากกว่านะ รู้สึกว่าจะเป็น คุณควรจะพร้อมนะ คุณพี ฉันจะไปหาคุณ อ่า เป็นเนื้อเรื่องนะครับ ดูซิว่าเราจะได้เป็น บอส หรือว่าเราจะเป็น อ่า เป็นคนธรรมดานะ ไปตามเพื่อนไปครับทุกคน อ๋อด่านเดิมนะ รีบไปดีกว่า ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่แบบ หมูจะมาออกล่านะครับ อุ้ยกุญแจ เก็บ โอเค ตอนนี้เราได้กุญแจสีเหลืองมาแล้วนะครับ กุญแจสีฟ้าก็มีว่ะ อันนี้บูคีนะครับ หมูตื่นแล้วครับทุกคน มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วทุกคน มาเดี๋ยวจ้ามามาตามมาตามมา ตามมาตามมา วิ่งดิรออะไรอะ วิ่งเดี๋ยวครับรออะไรอะไปล่อมันมาแล้วอะ เออ ไปล่อมันมาแล้ว <laughs> เกือบเกือบไม่ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เพื่อนอย่าเราล่อให้เพื่อน นาย ไปหาของเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้วตามผมทำไมวะ รู้รู้เยอะรู้เยอะ <laughs> เรียบร้อยครับ ผมเป็นคนแรกเลยที่โดนนะครับจะจะล่อให้นะเป็นไงล่ะ อีกรอบอีกรอบหนึ่ง โอเค เรามาดู ฆาตกรหมูนะครับว่าจะจัดการใครได้บ้าง กำลังตามอยู่นะตามใครวะเนี่ย ไม่ใช่คนนี้นะ ดูซิว่าฆาตกรหมูตามใครนะครับ มี เอฟ ซี อยากให้ผมเล่นเกมนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ทำให้แล้วนะครับ ใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็แนะนำมาได้นะครับ เออ แนะนำมาได้ ผมก็เล่นได้หมดแหละ เหลือ เจ็ดนาทีนะครับ เออ เปิดเลยเพื่อน สวย <coughs> มันไม่มีทางจะปล่อยแน่ๆครับ ไอ้ฆาตกรหมู ฆาตกรพริกแล้วนะ เออ เหมือนไม่เห็น มัน มันไม่เห็นเรานะ ไม่เห็น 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 ไม่เห็นว่ะ โอ้โห ไม่เห็นว่ะ เรามาหลบตรงนี้อะนะ มันรู้ได้ไงวะ <laughs> เป็นกำลังใจให้เพื่อนนะครับ มันรู้เฉย แต่มันไม่ตามมานะ ไม่ตามมา เราก็รอดสิอย่างนั้น รีบหาของเลยเพื่อน น่าจะได้ออกไปจากที่นี่ โอเค เสียงมันใกล้มากเลยนะ จะไม่ใกล้ได้ไงมันอยู่ด้านหลัง <laughs> สู้เขาเพื่อน โอเค โอเค ตอนนี้ได้ของมาแล้วครับ โอ้ ดักหน้าเว้ย ฆาตกรหมูดักหน้าเว้ย โอ้โห ดักซ้ายขวาเลยครับทุกคน เป็นกำลังใจให้เพื่อนนะครับ ว่า เขาจะรอดไปจากที่นี่ได้ไหม มันรู้มากว่ะ มันรู้มากว่ะ ตอนนี้แหละเพื่อน โอ้ย น่าหวาดเสียวเหลือเกินนะครับ ผมก็เล่นเกมนี้ไม่ค่อยเก่งนะ แต่ก็อาศัยแบบ เป็น อ่า ตัวหลอกให้เพื่อนนะ เออ เราก็เล่นไม่เก่ง เราก็พยายามจะ ช่วยเพื่อนนะ สุดท้ายผมก็ตายนะครับ ตายเป็นคนแรกๆเลยล่ะ เธอจะต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้นะ ลิซ่า อ่ะ ผมตั้งชื่อให้เลย ลิซ่าแล้วกันเนาะ โอ้ย โอ้ย ระวังนะเพื่อน เอ้ย แต่มัน โอ้ย น่ากลัวว่ะ เสียงน่ากลัวมากอะทุกคน มันเดินอยู่แถวๆนี้แหละ อย่าออกไปนะเพื่อน ระวังโดนนะ ตอนนี้เหลือห้านาทีครับ เวลายังมีอยู่เพื่อน ออกมาแล้วครับทุกคน ออกมาแล้ว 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 ฆาตกรคงไม่ได้ดักไว้นะ มันคงไม่ดักหรอก คงไม่ใจร้ายขนาดนั้นหรอก โอเค ยังมีคนรอดอยู่ครับทุกคน มีคนรอดอีกตั้งสามคนนะ แต่ผมตายคนเดียว โอเค ได้กุญแจแล้วครับ อีกคนนึงก็เป็นตัวรอดนะครับ อีกคนนึงก็เป็นคนคอยเปิดประตูทางออกนะครับ ถือว่าเล่นกันเป็น เล่น เล่นกันเป็นแบบแผนดีครับ กว่าจะนึกออกนะครับ <laughs> วางกับดักไว้ด้วยนะครับ ระวังนะเพื่อน ระวังโดนกับดัก เรียบร้อยครับ เพื่อนโดนแล้วครับ โดนแล้วหนึ่งคนนะครับ ตอนนี้ ยังเหลืออีกหนึ่งคนครับ แต่ตอนนี้มันตามลิซ่ามาแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือสี่นาทีแล้วนะครับ จะทันไหม ลุ้นระทึกมากนะครับ บอกเลย ไม่ใช่กุญแจ ไม่ใช่กุญแจนี้ครับ ไม่ใช่กุญแจนี้ ต้องรีบแล้วครับ ตอนนี้เหลือเรียบร้อยโดนกับดักครับ เรียบร้อยครับ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ โอเค ยังได้อยู่ครับ แต่ตอนนี้ฆาตกรรู้ตัวแล้วนะครับ ฆาตกรหมู นั่นไง มันดักทางแล้ว ซิกแซกเพื่อน โอเค สวย โดน ระวังโดนกับดัก โดนกับดักคือเรียบร้อยครับทุกคน เพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการ เสียงน่ากลัวมากครับทุกคน โอเค สามนาทีแล้วครับ ยังพอมีเวลาอยู่ แต่ว่าเวลาเริ่มเหลือน้อยเต็มทีนะครับ โอเค เหมือนจะ รู้สึกว่าจะผิดทางหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่ตรงนี้นี่ เป็นอีกที่หนึ่งนะครับ แต่ว่าฆาตกรหมูมันดัก มันคงไม่ให้ปล่อยให้มันรอดแน่นอนครับ ตอนนี้ ตอนนี้จะเหลือแค่สองนาทีแล้วนะครับ ต้องทำอะไรแล้วครับ เร็ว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  เป็นกำลังใจให้ลิซ่านะครับ เราก็เล่นไม่เก่งนะครับ เออ แต่เราก็คอยให้กำลังใจนะครับ โอเค แล้วเพื่อน มันรู้ตัวแล้วนะ โอเค เพื่อนรอให้อยู่ครับ เวลายังเหลือครับ โอเค ตอนนี้ครับ มาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ แต่ฆาตกรมันอยู่ตรงนี้แล้วสิ เอาไงดี ต้องหาไม้ครับ ไม่หาไม้ไปไม่ได้ครับทุกคน ต้องลงมาก่อนครับ ไปหาไม้ครับ ฆาตกรก็ตามไม่หยุดนะ โอ้ยเพื่อน เจนนี่ ตั้งชื่อให้เลยลิซ่ากับเจนนี่ สู้เขา สู้เขา โอเค เหมือนอีกคนหนึ่งจะรอดแล้วนะ เออไม่ใช่ครับ ไม่ได้รอดนี่หว่า สู้เขาเพื่อน ลิซ่าจะรอดไหม โอเค เจอไม้แล้วครับ โอเค ตอนนี้เราก็เหลือหนึ่งนาทีแล้วครับ เวลาจะไม่เหลืออยู่แล้วครับตอนนี้ ต้องไวกว่านี้แล้วครับ ต้องไวกว่านี้ครับทุกคน อย่างน้อยเพื่อนออกไปจากที่นี่ได้ก็ยังดีครับ ถึงผมจะออกจากที่นี่ไม่ได้ก็ตามนะครับ เพราะว่าผมมันตายไปแล้วไง ผมไม่รอดไง โอ้โห เรียบร้อยครับ ลิซ่าไม่รอดครับ ตอนนี้เหลือคนเดียวแล้วครับ เหลือเจนนี่นะครับ เอาไงเจนนี่ จะรอดไหมเจนนี่ เจนนี่ ไม่น่ารอดนะเจนนี่ครับ เวลาเหลือน้อยเต็มทีนะครับ ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วครับตอนนี้ จะต้องอยู่ที่นี่ไปตลอดกาลหรือว่าจะออกไปจากที่นี่ครับ เก็บเลยครับ โอเค โอเค เหลือสี่สิบวิแล้วครับตอนนี้ สามสิบวิแล้ว ทันไหม ไม่น่าทันแล้วครับ เวลามันน้อยเกินไปนะ ถ้ามันเหลือสักสองนาทีมันยังพอมีลุ้นครับ แต่ตอนนี้มันไม่มีลุ้นแล้วครับ เหลือยี่สิบวิแล้วครับ สู้เขา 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 ไม่น่าทันแล้วครับ ไม่น่ารอดครับ ทรงไม่น่ารอดแล้ว ถ้าแบบนี้ ไม่ทันครับ ยอมจำนนจริงๆใช่ไหมหมดเวลาครับ เกมโอเวอร์ครับ เรียบร้อยครับ เจนนี่ก็เป็นคนรอดนะ แต่ว่าออกมาจากที่นี่ไม่ได้อยู่ดีนะครับ ก็มีค่าเท่าเดิมนะครับ โอเค ผมก็เล่นเกมอ่าพิก เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามที่ เอฟ ซี อยาก เรียกร้องนะครับ อยากให้ผมเล่นเกมนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ไว้เจอกันในครั้งหน้า บ๊ายบาย